สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับสองรายการสามร้อยบาทนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับสองรายการสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ หมายเลขหนึ่งครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเลี่ยมเก่านะครับนี่ครับ สมเด็จเลี่ยมเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ ออกแกร่งๆนะครับหมายเลขหนึ่งครับ สองร้อยบาทนะครับ หมายเลขสองก็เป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับลงรักนะครับ ลงรักปิดทองมานะครับเนื้อออกเป็นคล้ายๆผงน้ำมันนะครับ หลังมีข้างๆก็เป็นคล้ายๆ คล้ายๆชฎานะครับเนี่ย ออกเป็นผงน้ำมันครับหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามครับเป็นหลวงปู่แหวนนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับไกล่ทองครับ ด้านหน้าเป็น เป็นพระพุทธนะครับเป็นพอปลอนะครับนะครับ หลังเป็นหลวงปู่แหวนครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ หมายเลขสามนะครับ ต่อไปหมายเลขสี่นะครับเป็น เป็นพระกุนะครับเนื้อชินนะครับนะครับลงรักปิดทองนะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินหลังเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับเนี่ย หลวงพ่อเงินหลังหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะครับหมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็น ฤาษีนะครับ นี่ครับวัดเขาอ้อไหว้ครูปีห้าศูนย์นะครับพัทลุงนะครับ เป็นฤาษีวัดเขาอ้อเนื้ออันปาก้านะครับหมายเลขหก หมายเลขเจ็ดครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาเก่านะหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินอันปากก้านะครับหลัง วจนะครับนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็น พระสังกัจจายนะครับเนื้อทองผสมเก่านะครับ พระสังกัจจายเนื้อทองผสมเก่าหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับหลังยันนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อชูนะครับวัดนาคปกนะครับ เนื้อทองผสมนะครับหมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ สองพันร้อยแปดนะครับรุ่นสี่นะครับนะครับเขียนว่ารุ่นสี่นะครับสองพันห้าร้อยแปดนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นสี่สองพันห้าร้อยแปดนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะเป็นพระสังกัจจายเก่านะครับนี่ครับเป็นเนื้อชินตะกัวนะครับ เป็นตะกัวเก่านะครับหมายเลขสิบสองนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นพระผงนะครับ เป็นพระผงเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณนะครับด้านหลัง มียันนะครับกดยันลงไปนะครับเนี่ยครับ ท้าวเวสสุวรรณเนื้อผงหลังยันนะครับหมายเลขสิบสามนะครับ สิบสี่นะครับเป็น ชินราชหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็น ชินราชนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับเป็นชินราชเนื้อตะกั่วนะครับ ชินราชใบเสมานะครับเนื้อตะกั่วนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบหกนะครับเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับ สระบุรีนะครับหลวงพ่อยอดนะครับสระบุรีนะครับหมายเลขสิบหกนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นพระชัยนะครับ พระชัยเนื้อทองผสมนะครับ สิบแปดนะครับเป็นเข็มกัดนะครับหลวงพ่อฤาษีนะครับ หลังยันเกาะเพชรนะครับ เข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หลังยันเกาะเพชรนะครับหมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็น ชินราชนะครับหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับมีใบนะครับ ล่างมีแต่ใบหยาบๆนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับชินราชหล่อโบราณนะครับ ยี่สิบเป็นพระเปิมเนื้อดินนะครับ ออกสีแดงๆนะครับเป็นเนื้อดินนะครับพระเปิมเนื้อดินนะครับหมายเลขยี่สิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญรอห้านะครับ ช้างสามเสียนนะครับ ยี่สิบสองครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงปู่สุขนะครับวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นพระปิดตานะครับสายวัดสะพานสูงนะครับ ยี่สิบสี่เป็นหลวงพ่อพรหมนะครับ เป็นลูกเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับต่อโค้ดนะครับหมายเลขยี่สิบสี่ครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นปิดตาสองหน้าเนื้อเมฆพัดนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นรูปเหรียญ หลวงพ่อทวดนะครับเตารีดนะครับหล่อนะครับ นี่ครับ เป็นหล่อนะครับเตารีด หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับหลังเป็นตัวหนังสือนะครับหลังมีหนังสือนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ ยี่สิบแปดครับเป็นพระร่วงครับ หลังรางปืนนะครับ เป็นปั๊มนะครับ พระร่วงหลังรางปืนนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเพชรนะครับ มีตะไบยาวๆแบบนี้ พ่อเพชรวัดท่าหลวงครับนี่ครับ ตะไบยาวๆห่างๆครับ จังหวัดพิจิตรนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ สามสิบนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับพ่อท่านนุ้ยนะครับสองสี่เก้านะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะครับ สามเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อสมเด็จพระจันโตนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับเลี่ยมเก่านะครับ สามสองนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนี่ยเก่าๆนะครับหิ้งๆเลยนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ สามสามก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ด้านหลังเขียนสปจสามศูนย์นะครับ สามสี่เป็นปิตา เนื้อโลหะนะครับหลังยันนะครับคล้ายๆพ่อท่านมุ้ยนะพิมพ์นะครับแต่ไม่แต่เป็นเนื้อโลหะนะครับ พิมพ์คล้ายพ่อท่านมุ้ยวัดป่าละกำเหนือนะครับ หมายเลขสามสิบห้านะครับเป็นพระครูจันทร์นะครับ พระครูจันทร์นะครับ ปีสิบสามนะครับ วัดสักแก้วจันทบุรีนะครับ สามหกนะครับเป็น ปู่สุขนะครับอุปชายสุขนะครับ เหรียญพระอุปชายสุขนะครับนครศรีธรรมราชนะครับนี่ครับ ปีหนึ่งหกนะครับ สามเจ็ดนะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับ พระกวยนะครับเนื้อผงใบลานนะครับ สามเจ็ดนะครับ สามแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายนะครับ หลังเป็นพระประธานพรนะหมายเลขสามแปดนะครับ พ่อสมชายเขาสุกินนะครับ สามเก้านะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นลูกเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์เตารีดนะครับออกวัดไซนะครับ ปีศูนย์กว่านะครับ ออกวัดไซนะครับ หมายเลขสี่สิบนะครับ เป็นเตารีดหล่อโบราณนะครับ อาจารย์นองวัดสายขาวนะครับเนี่ย เป็นเนื้อทองผสมนะครับพระอาจารย์นองวัดสายขาวนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับสองรายการสามร้อยบาทนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ